สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมานำเสนอนะครับ ธนบัตร ชนิดราคา 60 บาทนะครับ ก็เป็นธนบัตร รูปสี่เหลี่ยมนะครับ ก็ออกใช้เนื่องใน วันที่ 5 ธันวานะครับพ.ศ. 2530 นะครับ นี่ก็เป็นบัตรธนาคารนะครับ60 บาท ด้านหลังก็จะเป็นพระราชกรณียกิจนะครับ ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็เป็นธนบัตร บัตรธนาคารที่สะสมไว้นะครับ ก็เอามานำเสนอให้ได้รับชมกันนะครับ บางท่านก็อาจจะไม่เคยเห็นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากติดตามรับชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับรวยๆนะครับผม